หกอ่ะ คุณช่วง กำบังกายบอกว่าโกหกนี่ทุกคนครับคุณช่วงบอกว่าโกหก คุณช่วงบอกโกหก เห็นไหมครับ คอมเมนต์หนึ่งคนเสียหายเสียไม่ปล่อยแล้ว ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอากันเลยครับผมไม่ต้องเอากันนะไม่ต้องเอากันเลยไม่ต้องเอากันเลย ไม่ต้องเอา โอเคไหม มีคอมเมนต์ว่าโกหก คุณตามเสี่ยโต้งหรือยัง คุณตามเสี่ยโต้งหรือยัง แบบนี้น้อยใจไม่ต้องเอากันเลยครับผมไม่ต้องเอากันนะครับนะ ไม่ต้องเอากันเลย นะครับนะไม่ต้องเอากันเลย นะครับ ดูครั้งแรกกดติดตามไว้ครับผมดูครั้งแรกกดติดตามไว้ครับยืนยันหน้าเพจเสี่ยโต้งที่ว่าเสี่ยให้แม่นไหม196มีเสี่ยคนเดียวที่ให้แตก งวดนี้เสี่ยโต้งคนเดียวที่ให้แตกนี่ ทุกคนดูนะครับ ทุกคนดูนะครับเสี่ยโต้งน้อยใจนะ ถ้าพูดแบบนี้เสี่ยโต้งน้อยใจนะครับนะ ถ้าพูดแบบนี้เสี่ยโต้งน้อยใจนะครับนะหมื่นคน ปังไหม ปังไหม เสี่ยโต้งสุดยอดไหมครับ โพสต์ให้ก่อนใครเลยลงให้เลขก่อนใครไม่มีอั้นด้วย สุดยอดไหมครับถ้าสุดยอดพิมพ์สุดยอดมาสิดูคนแชร์กันนี่ และดูว่าเสี่ยโต้งแม่นจริงไหมนี่ คอมเมนต์ให้ก่อนเลย ลงตั้งแต่23 ธันวา เลขออก196ไม่มีกลุ่มนะครับไม่มีกลุ่มสวัสดี 3,700 คนโอ้โห สุดยอดพิมพ์สุดยอด เชื่อครับมีหลักฐานครับมีหลักฐานหมดเลยครับผมมีหลักฐานหมดเลยครับผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับว่าเลขเข้านี่นั่นทุกคนมีหลักฐานดูยอดไลค์ยอดแชร์ นะครับนะดูการเข้าถึงดูคนเห็นเนี่ยคนเห็น 130,000 คนดูเอา ติดเสี่ยโต้งนะครับเสี่ยโต้งนะครับ คนติดตามเพจ 120,000 กว่าคนนะครับนะ นะครับนะ ตอนนี้ต้นปีก็เฮงแล้วงวด17 มกราคมนี้เสี่ยโต้งว่าเราต้องแตก3ตัวอีก พึ่งมากดติดตามเลยครับผมใครที่อยากปลดหนี้อยากปลดสินกดติดตามเสี่ยโต้งไว้ ใครอยากปลดหนี้บ้าง ใครอยากปลดหนี้บ้าง ใครอยากปลดหนี้อยากปลดสินถามเสี่ย นะครับ นี่ไง กลัวกลับหัว ทุกคนครับเสี่ยโต้งกลัวกลับหัว นี่6กับ9ตัวเดียวกัน9060พิมพ์มาเลย ยอดแชร์เยอะมากพันกว่าแชร์9060ทุกคนครับใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า9060ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า9060สวัสดี 3,950 คนด้วย ทุกคนเฮ้ยขนลุกว่ะ สวัสดี 3,950 คนด้วยเฮ้ย690สวยนะ6916นะ สวยนะเนาะ เนาะ อ่ะเอา2ตัวไปก่อน เอาเลข2ตัวไปก่อนนะครับนะ9060ไม่มีกลุ่มให้เข้าผมกดติดตามเสี่ยโต้งไว้เลย ใครมาทีหลังกดไลค์กดแชร์นะครับนะกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นวันนี้นะครับนะ เสี่ยโต้งก็ขอลงจากไลฟ์สดก่อนขอให้ทุกคน เฮงเฮงรวยรวยปังปังพิมพ์นะครับ9060เลยขอบคุณ FC แฟนคลับเสี่ยโต้งทุกคนนะครับวันนี้เสี่ยโต้งก็ขอลงจากไลฟ์สดก่อนขอทุกคนมีโชคมีลาภถูกหวยปังๆถูกหวยกันทุก
มีอันเลขดังนะแต่ว่าเราเข้า18นะ มีใครได้18ไหมสวัสดี100คนดูค่ะดีใจด้วยนะใครได้18คือกรี๊ดมากปังมากเจาะ18ฟัน1ลาวเข้า2วันติดแล้วนะเมื่อวานนี้เข้า15วันนี้เข้า18เมื่อวานเข้า15วันนี้เข้า18แต้มเดียวแตก4ตัวผิดแต้มเดียวงั้นแตก4ตัวแม่สวัสดี157คนดูไหนใครได้ลาว18คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะใครรูด1ใครเจาะ1ใครเจาะ18ใครได้คอมเมนต์ให้ที ใครได้คอมเมนต์ให้ทีค่ะ ลาวหูย แต้มเดียวแตก4ตัวแม่ แต้มเดียวแตก4ตัวโอ้โห เปลี่ยนจาก7เป็น6นะโอ้โห กรี๊ดหนักกว่านี้อีก4ตัวแตกสวัสดี190คนดูนะใครเข้ามาในไลฟ์แล้วนะคะสวัสดี200คนดูค่ะสวัสดี200คนดูใครได้ลาว18บ้างใครได้ลาว18ฟัน1เจาะ18ฟัน1เจาะ18ใครได้บ้างคอมเมนต์ให้ที ใครได้บ้างคอมเมนต์ให้ที ใครได้บ้างคอมเมนต์ให้ทีสวัสดี200คนดูค่ะ สวัสดี200คนดูนะคะใครได้คอมเมนต์ให้ทีเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้เดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้จ้ะแม่จ๋าบอกแล้วว่าลาวพัฒนาคือปังมาก ลาวพัฒนาคือปังปุริเย่มากนะคะเข้ามาหลายงวดแล้วแม่เข้ามาหลายงวดแล้วใครจะเข้ากลุ่มฟรีนะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเป็นกลุ่มจริงของหนูเองแต่เข้าฟรีทักลิงก์ที่ปักหมุดเลยจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเป็นกลุ่มหนูเองนะคะแต่เป็นกลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย เฮ้ยเลิศมากอะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้ <coughs> เดี๋ยวดูงวดหน้าให้เลย166คนดูใครจะเข้ากลุ่มทักไลน์ที่ปักหมุดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะโอ้ไม่เป็นไรลงไลน์ดีกว่า <laughs> ลงไลน์ดีกว่า ไม่สบายค่ะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ขออนุญาตเอารูปใส่กรอบแขวน <laughs> เมื่อวานก็15เนาะ โอ้ป้า
ของอันหนึ่งอะเกือบแตกสี่ตัว
เสียดายว่า
เกือบแตกสี่ตัว อืม ไม่ใช่
เดี๋ยวหนูดูลาวให้พรุ่งนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่กุ๊กค่ะ18แน่18ตรงๆ เป็นหวัด น้ำมูกไหล เป็นหวัดน้ำมูกไหล อุ้ยป้า สวัสดีค่ะเสี่ย รับเด็กเอ็นไหมคะ
เสียเอาตังค์มากู้ดิเสีย
เสี่
รู้เสียรู้เสียรู้สิ
เอาตังค์มากู้ซื้อหวยกู ว่า
ยรับเด็กเอ็นไหม
วันนี้หมดเป็นหมื่นเหรอจริง
ได้แล้ว เจ็บไหม
แค่ข้างไปแล้ว
อะไรวะ ไม่เป็นไรค่ะใครไม่ได้รอวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังมี พรุ่งนี้ยังมีแน่นอน ต่อไปเป็น 1521
แต่ว่าแต่ไปแทงแม่เอเชียถูกชื่อเลย แทงพิษด้วยนะ
หนูว่าผิด ดวงนางทางนี้ไง
ไม่แต่แทงหวยให้มันนี่มันได้หลายบาทแล้วนะ
นั่นดิ ได้แล้วได้แล้วขอบคุณ ขอโทษด้วยนะคะเป็นหวัด